นี่เนาะ ถอยมันเบิดเช้าเบิดค่ำ หัวแต่ได้เรือลำเดียว น้ำก็อยู่ระดับปานกลางนะครับ บ่ได้ไหลคือจั่งช่วงน้ำหลากคือเก่า นี่ครับผม พระเอกเข้ามาแล้ว HITACHI zx240 LC เกียร์มันนะครับ เกียร์มัน คือพ้อตอนเป็นเด็กน้อยเนาะ นั่งเบิ่งรถแมคโคร เบิดมื้อยังค่ำ ข้าวน้ำซ้ำปลาบ่ยอมกิน แม่มานำกลับบ้านก็บ่กลับ พ่อมานำก็บ่กลับ ตะเว็นค่อยค่ำแลงมา ย้านผีหลอกบาดนี้ นั่งไห้อยู่ข้างกองดิน กลับบ้านบ่ได้ ผู้ใดเคยเป็นบ่ สมัยเป็นเด็กน้อย เห็น นี่ เห็นแต่ฮอยแท็กก็รู้สึกดีเด้ สำหรับคนที่มักรถขุดเนาะ อีหลีเห็นแต่ฮอยแท็กก็รู้สึกดีอะ คนบ่มักรถก็คือบ่เข้าใจดอกเนาะ คือว่าล่ะ <laughs> นี่ครับ รอบนี้ 10,000 ตันเนาะ สิใช้เวลาอยู่ ถ้าบ่ติดขัดหยังก็อยู่ประมาณ 2 มื้อ 3 มื้อเนาะ 3 มื้อ 4 มื้อ 4 มื้อ บ่เกินนี้ดอก โอ้ย แต่ละคนก็ใช้ชีวิตบ่คือกันเนาะ อยู่เทิงเรือ อยู่กับเรือ อยู่กับน้ำ ผู้ขับรถก็อยู่เทิงรถ อยู่เทิงถนน ใช้ชีวิตกินนอนเทิงรถ ต่างกัน สายงานแต่ละสายงาน เฮ็ดไปครับ เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเจ้าของ เลี้ยงครอบครัว ถนัดไผถนัดมัน ส่วนตัวผมนี่เป็นคนมักแมคโครเลยครับ มักรถแมคโครมักคักอีหลี แต่ว่าแห่ง บ่มีโอกาสที่เขามาสัมผัส รถแมคโครจักเที่ย แต่คันได้เบิ่งก็เบิ่งอยู่เบิดมื้อคือกันล่ะ เดี๋ยวนี้ก็ได้ มุมกล้องบ่ค่อยได้ปานใดเนาะ เอา บังแหน่จักหน่อย โอ้ บักอย่างใหญ่เลย 240 LC รถขนาด 24 ตันบ่พี่น้อง แม่นแน่เนาะ บ่รู้จักดอก มักซื่อๆ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อครับ เพื่อที่เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ